อาบาบา
อ่าขนุนต้อนรับหน่อยขนุนสวัสดีค่ะอยู่กับช่องพลายศิริมงคลพลายโค้กนะคะ วันนี้ก็ มีพระอาจารย์ท่านมหาเอกวินนะคะมาเยี่ยมครอบครัวเราอีกแล้วมีผลไม้มาฝากละสองอย่าง
บีบโอ้ตุ
มี กล้วยแล้วก็ขนุนเอาขนุนมาให้ขนุนกินพระอาจารย์ว่า นี่นะคะมากับช่องน้องน้ำพุนะคะน้องน้ำพุ วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศมาถึงแปลงปลูกหญ้าเลยวันนี้ นั่น
ขนุน
<laughs> ขนุน หมดเลยบริเวณนี้กราบนมัสการพระอาจารย์นะคะ
อ๋อเย็นพอครับ
เดี๋ยวควานออสไปเอาหญ้ามา
อยู่ในอยากแต่งงานลง
เอาขนุนมา
เอาขนุนมาฝากขนุน
เอาขนุนมาฝากขนุนแล้วทีนี้ขนุนก็ก็งง <laughs> ต้องบอกว่าเอาบักมี่มาฝากขนุนนะ
บักมี่นี่ก็แม่เขาอีกเลย แม่ก็ชื่อบักมี่
อ้าว ได้เยอะนี่
แม่ชื่อบักมี่ นี่แหละนี่อันนี้แปลงเข้าหมดเลยเดี๋ยวนี้
อืมครับ
สวนหญ้าหมดเลยทั้งสองฝั่งฝั่งนู้นด้วยฝั่งนี้ด้วย
ไอ้อยากใส่ไอ้เบื้องบะหมี่ปอก
อันนี้หมดเลยนี่ทางนี้หมด
หืมหอมเลย
มีดอยู่กับเขาเดี๋ยวเขาก็มาเลยเดี๋ยว
เอา
รอควันโอ๊ต
บ่ได้บ่ได้ตัดขวนออกมันก็เลย มันก็เลยยังบ่ทันแบบสุกเต็มที่
อันนี้ของอยู่บ้านนะนี่
ไปซื้อมาคือกันครับ
โอ้ไปซื้อมานึกว่าแต่ของอยู่บ้าน
อัน โตอยู่บ้านรอบก่อนนั่น
ที่สตึก
ท่านพระอาจารย์เพิ่นบ่อยู่ <laughs> ก็เล้ย
โอ
ไม่ได้เอามา
ก็เลยบ่ได้เอามา รอบนี้ไปซื้ออยู่ตลาดเลย
<laughs>
อีกสองหน่วยก็น่าสิไล่ๆกันครับ
ให้โคกกลับไปไม่ใช่ให้ขนุนกลับไปกินเอาเอง
นะจีนากี
พอดีเลย อ่า สามลูก ให้พี่ใหญ่ด้วย เยอะๆ
อันนี้เอามา Happy Birthday ขนุน ล่วงหน้า
ลงหน้า
วันที่สามเนี่ยวันวันเกิดเขาอะ
ไม่รู้เหมือนกันวันที่สามบ่ปามิ
ที่หนึ่ง
ฮะ
หนึ่งเหรอหนึ่งหรือสาม
หนึ่งหนึ่งอะไร
หนึ่งมิถุนา
หนึ่งมิถุนา
เอาหนึ่งเหรอ
อ้าว
อ้าว
ในว่าสาม
หรือว่าสาม
ไม่รู้เหมือนกันนะว่าเขาเกิดวันที่เท่าไหร่นี่ ไม่ได้ดูในในตัวเขาเลย อ้าวเมื่อวานก็ครบหนึ่งปีเมื่อวานที่เขามาอยู่ด้วยเมื่อวาน
อีกหนึ่ง อืม
อ้าวปามี่ขนุนเกิดหนึ่งมิถุนายนนะ
หนึ่ง
ไม่รู้ว่าไม่ไปทานอยู่
หนึ่งหรือสาม
ไม่รู้ต้องไปดูใน
ไม่รู้ตอนนั้นแม่ควานบอกว่าวันที่สามนะ
<laughs> ว่าวันที่สามบดีโอ้ย
ไม่รู้อะ ไม่แน่ใจ
เอาเช็ดยางออก
งานละ
เอา YouTube
ฝนตกบ่ทางบ้านตกเลยเนาะ
เออตก
บ่ครับ
เอาบ่ตกติ
แม่นมีแต่ฟ้า
ไม่ไม่เยอะเท่าไหร่ ก็
โอ้
ลงเม็ดมานิดหน่อย
อยู่นี่ ส่งคือสิคือกะหายมิซิลี
เมื่อวานนึกว่าจะตกแล้วก็ไม่ตก
ใช่เมื่อวานรีบปิดไลฟ์มากเลย <laughs> ปิดพอปิดเสร็จเศร้าตกจ่อยวันนี้โอ้
ดูแบบ
มาทางนู้น
มาทางนี้ค่ะทางนี้มาไม่ได้
เอ้า ออกมานี่
ทางผุนมันไปบ้านยี่สิบหลังได้ไงคุณ
อืม
เพราะว่าเคยผ่านอยู่เห็นปลูกอยู่ข้างหม้องหั้น แล้วบัดนี้
<laughs> ทางมองนั่นกระสวนอันนี้คือกันแปลงจะโค้งหมด
แล้ว บัดนี้พอไว้แล้วว่า นี่แหละแปลงเพิ่น
<laughs> โอ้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 ขนุนถอยว่ะขนุนขนุนถอยว่ะขนุนถอยว่ะดันเออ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  <laughs> เออรถชนขนุนรถชน
พอ
อืมอ่ะงาชอดง่า
แน่นอนร้อยเปอร์เซ็นต์ ปีเบา ปีเบา
ขนุนไม่สนใจย่าสงสัยจะสนใจขนุนวะนี่ <laughs> สนใจลูกขนุนหรือเปล่าเดี๋ยว
ได้กลิ่นขนุน
<laughs> ไปไปป้ามี่ชิมก่อนป้ามี่ กลัวมีสารพิษอะไรอย่างนี้ต้องชิมก่อน
เฮ้ยกระลาบึบึอืออีอือ
<laughs> เออกระลาบึเราทีเออ
อือ อือ
เออเอามีดมาแน่คุณผ้าขนุน
อือ
การเหย้านำได้นี่
ยิง
หนึ่งปีแล้วพลทิพย์ตั้งท้อง
คลอดเดือนปีไหนแม่
ปีนี้นี่แหละ ปีหน้า
กับ
I love you so
อ่าเดี๋ยวก่อน
อืมพลทิพย์ลงแล้ว <laughs> YouTube เลย
ต้องเปลี่ยนเปลี่ยนคลิปใหม่บอกว่า เอาขนุนมาฝากขนุนไม่ได้ ต้องบักมี่บักมี่ พาบักมี่
เอ้า ดู YouTube กินใบไม้
ใบไม้อบกรอบ ยิ้มยิ้มแบบนั้น เอออาอามอาแม่เมืองนี่เนาะ
สิบเจ็ดปีแล้วนี่ตอนซื้อมาก็สิบหกเนาะ
มา มามาขอปลูก
เจ๊ จ๊ะ
ป้าแน่วะน่าจำอาเจียงวะ
เป็นเป็นตาปอกได้ปะ มันบ่ มันสุกสุกพอดีบางคนก็ว่ากำลัง หาบางมันเหมือนอยู่จ้ะ
ถอยยังถอยยังไปยัง ถอยยังครับถอยกันครับถอยกันครับ
พลทิพย์ว่าทางนู้นเขาทำอะไรกันเนาะว่า
ครับ
โอ้
โอ้
ว้าว
ครับ
แสดงว่า
มากินได้เลย
กำลังดีเลย แบบนี้แหละกำลัง
ถอยย่องถอยย่องถอยย่องเออ
ยูทูบ
ถอยย่อง
คำหนึ่งเลย
ถ้าสุกกว่านี้มันจะเล่นเอา เอา
โอ้โห
เอาเนื้อให้ช้าง
กำลังสวย
คนคนต้องกินเม็ดเลย
<laughs> คนกินเม็ดเตียวเหนื่อยสั่ง
แม่ คนต้องกินเม็ด
โอ้ยโดแล้วเขาสิค่ายเม็ดให้เฮาบ่บัดนี้นี่
ไป ดูยูทูบชิมก่อนเลย
ครับยัง ครับครับยัง คร
หอมหอมหอัมหอมหอมหอมมึง
บ
หือ
อันนี้หมดเลยครับ ป้อนบ่ ป้อนเลยครับลุ้นเร็ว
อ่ะขนมเธอเสียงหน่อยเร็วเออ
กินถนนจับด้านล่างครับเดี๋ยวอันนี้ติด เก็บเก็บ
ขนุนเอาเผื่อด้วยเด้อขนุนอย่ากินหมดเด้อ
อืมนู่นนู่น
เออหนูพลทิพย์เรียกแล้ว
ส่งเสียง
พลทิพย์ได้กลิ่นหรือเปล่าพลทิพย์ดี
ได้ยินเสียง
เออ
ได้ยินเสียง
พลทิพย์ว่าขนุนเอาไว้ให้พี่ด้วยนะขนุนนะ
ได้ยินเสียง
โอ้ ขนุนได้กินขนุน
เก็บ
เก็บก่อนเลยอ๋อดมดมกลิ่น
โอ้ย
<laughs>
ได้กลิ่นช้างที่บ้านพุ
ได้กลิ่นช้างช้างเล็กหรือเปล่านี่ได้กลิ่นได้กลิ่นดูว่ะโอ้ดมใหญ่เลยได้กลิ่นช้างพังหรือเปล่าไม่รู้นี่
กลิ่น
ได้กินผู้บุครับ
<laughs>
ได้กลิ่น
ดมใหญ่เลยขนุนนี่ได้กลิ่นได้กลิ่น
โอเคโอเค
ยูทูบอร่อยไหม โอ้
ฝนตกไว้บ้าน
บอบอ บอครับบางคืนลูกป่าแห้งเอาจน ไปได้ว่าตาฝีมันตกอยู่
ตกบ้าน
แสดงว่าตกเตรียมท่าเรือไปสตึก
แมนข้างคุณ โอ้ยลุง
โอ้ยดมใหญ่เลยขนุนนี่
เพราะว่าวังกลับจากตลาดมันมันมันมืดไล่ก้นมาเลย
อ่าไว้พรทิพย์ด้วย
เอาน้ำเดี๋ยวเอาน้ำมีหน้าบนน้ำรถ ดะดะ
ได้ยัง
ไว้พรทิพย์ด้วยป้ามี่น้องมี่ โอ้ขนุนอร่อยไหมขนุน
แม่นที่วัง
ไม่ได้หรอก
ครับแม่นทับวังในคลิปนั่น
โอ้ย เดี๋ยวไว้ลง
เดี๋ยวไว้
ลงความหลัง
เดี๋ยวไว้หลังตอนจบเลยก็ได้
ไปให้พรทิพย์ด้วยค่ะพระอาจารย์
อ๋อวัน
แน่ๆพูดจริงนะ
หนึ่งปีเท่าไรนะในความที่ที่ว่า
ครบปีเดือนเมษาน่ะ
เออ
อืมปีหนึ่งเดือนจะสองเดือนละ
โอ้
เออ
ตันเลย
<laughs> โอ้โหพลทิพย์เสียงแหบ นอนตากน้ำค้างหลายวันแล้วพลทิพย์นอนตากน้ำค้างเป็นเดือนแล้ว เสียงไม่ดีขึ้นเลย
โอ้ยจะไปวู้เลย มีได้ดิ
อร่อยอร่อยพรทิพย์ พรทิพย์ได้เยอะกว่าขนุนได้นี้
เขามีสองเชือก
ไม่ของขนุนมันเหลืออีกหนึ่งหนึ่งชิ้นไงถือมาให้พรทิพย์นี่
เอ้าหล่น
อ่าอ่า เก็บเก็บเก็บ
ไม่เอางามไปเดิน
เออไปไป
ยูทูบบอกหมดแล้ว
โอ้ย YouTube ก็อยากมีส่วนร่วมด้วย
ทุบปอนด้วยปะ
อ่าอ่า อ่า อืมอืม
อร่อยเลยพรทิพย์
ตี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 
สองลูก
อยู่บ้านอีกสองลูกลูกใหญ่กว่านี้อีก บัด
อันนั้นเอาไว้แบ่งแบ่งพี่ใหญ่กับ
บอส
พี่ปุ๊ก
สองลูกอยู่บ้านนี้เจ้าของบ้านได้กินเนื้อ <laughs> ได้กินเปลือกแน่นอน
เม็ดต้มเอา
รอบนี้ให้กินเนื้อไปก่อนเดี๋ยวรอบหลังได้กินเปลือก <laughs> โอ้หอม
เครื่องไม้ดินเทตากินเรื่องนี้ที
ตัดหญ้าอะไรเนี่ย
ใส่นู่น เอ็ดไม้กระดินใส่ เอ๊ะมองไม่เห็น มองไม่เห็น
ได้กินได้กินเออ ได้กินผู้ผู้
โอ้โห
กินกินเด็กน้อยมาจากไหน
ช่องช่องไอ้น้ำพุจะพามาตลอดนะคะนี่ กับ พาพระอาจารย์มาหาครอบครัวเราตลอดเวลาพระอาจารย์มา สองครั้งแล้วสองครั้งแล้ว อืม
มารอบนี้เที่ยวแรกเจอเลย
<laughs>
ครั้งที่แล้วหลายรอบ
ครั้งที่แล้วเจอแต่โคกอยู่ที่บ้าน มารอบนี้เจอเจอสามเชือกอีกสองเชือกยังไม่เจอ <laughs> มารอบที่แล้วก็ได้กล้วยมาฝากยี่สิบถุงนะคะเมื่อรอบที่แล้ว รอบนี้ทั้งขนุนทั้งกล้วยแล้วก็ขนม เออดูยูทูบ รีบกินเด้อนั่นหนึ่งชิ้นนั่นเดี๋ยวพรทิพย์แย่งได้นั่น เออ
ยูทูบ ยูทูบว่าทำไมพอ
เออ เออโอ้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 เออ เออ
เดี๋ยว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  ขวบหนึ่งขวบหนึ่ง
สาธุบุญกับพระอาจารย์ด้วยนะคะ ที่มาเยี่ยมครอบครัว พลายสิริพลายโคพลายสิริมงคลพลายโคลกอีกครั้งนะคะนี่โอ้อีกาลง
ไปไปครบเดือนไหน
สาธุบุญในครั้งนี้ด้วยนะคะ
งวดที่ลูกเขาเสียนี่ก็สิบเอ็ดเดือนสิบเอ็ดเดือน
ฝากช่องพลายน้ำพุด้วยนะคะเมซี จะพาพระอาจารย์มาเยี่ยมตลอดนะคะนี่เวลามาเวลาพระอาจารย์มา
อันนี้ตาเขามองไม่เห็นหมด
สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ สาธุบุญด้วยนะคะ